เอ้ย มือนึงนี่เป็นพันๆโตตินี่
ไล่ตัวนี้ ไล่ตัวนี้ขามัน
เนาะ วันอาทิตย์นี่หลาย
เออ
สุดยอดเลยนี่
เออ
ตัวละจักบาทดิ
ตัวละร้อยสี่สิบราคาถูกๆเออจาก
โอ้ยโคตรคุ้มเลยอ่ะ ร้อยสี่สิบ ตัวละร้อยสี่สิบบาทเด้อดิทุกตัวขนาดเดียวกันเลยเนี่ยไม่รู้จับมาได้ยังไง ขนาดเดียวกันพุ่นล่ะ เบิ่งข้างพุ่น บ่พ่อนี่ตรงนี้สามเตาเลยเด้นี่
อ่า
พุ่น
ไล่สดไป
เออ บ่ไล่สดก็ขายบ่ทันไปแห้งแล้วเว้ย เออ โอ้ย ขายมาตั้งแต่หนุ่มหนุ่มพ่อค้านี่ขายตั้งแต่หนุ่ม
จนหัวสามสีเนาะ
เออ
เอ้า หาไม่ดำไม่ไม่กันนะหัวสามสีเพิ่นมาผู้เฒ่าเพิ่นมาเนาะ
เออ โอ้ยพ่อค้าขายมาตั้งแต่เป็นหนุ่มได้นี่ร้านนี่บอกไว้ก่อนนะนี่ นี่ ขายดีคัก ปานนี้ซื้อที่ เอ่อแถวไหนก็ อิสอิสราเอล
อิสราเอล
<laughs> แถวร้อยเอ็ดตีอยู่ร้อยพ่อค้าคนร้อยเอ็ดเตรียมเพื่อยัง
ต้นเกษตร
อ๋อเกษตรวิสัยอันนี้ก็ไอ้นี่อยู่ว่าปีปทุม
โอ้
กติก็เกษตรนั่นละ
ว่าปี
จตุ จตุตำแง่นี่
อ๋อกันนะนะไปก็ยกเพื่อ
เออก็เกษตรวิสัยล่ะ
ตอนนี้ตำบลมันฟัง
อ๋อ อืมเพราะเพราะว่าอยู่อีสานพี่เด้บ่ได้ไปอยู่ไอ้ไอ้บ่แม่นอยู่บ่ได้อยู่สารคามเทิง
อายุ
อยู่ติดกับร้อยเอ็ดเนี่ยที่เกษตรนี่นะเกษตรจตุนี่
เออ ยักษ์ตู้นี่เนาะ
อืม
คิดกันละ
ติดกันน่ะกระแดนเลยแล้ว
แลนก็
ขั้นแท้หน้าแล้ว
งาน
เอ้ยเมืองเมืองเมืองพุ่น อันเดินทางพุ่น กำลังเอาขึ้นไหมเออกำลังเอาลงไหมว่าพิษอันนี้อันนี้เห็นว่าตามสเต็ป
เออ
อันนี้โอ้ย โอ้โอ้โอ้ อันบ่แมนหมอกหนาหนาวเลยนี่ควันไก่พอค่ะ
เอาไล่สดไป
<laughs> ไล่สดไปยังไง อันนี้เบิ้งของคนซื้อนี่ของเจ้าของซ้ำนี่หนึ่งดอกสามไม้ พอ พี่เบิ้งพี่
อย่างไกลที่จะ
พี่เบิ้งร้านเพิ่นนี่ลูกมือลูกทีมเป็นสิบก็บ่ทันลูกค้าเพิ่นหลายอืมคุณ ลาบก้อยส้มตำนี่บด อืม
ต้มต้มแซ่บแบบนี้ไง
ต้มแซ่บก็มีพุ่นล่ะสิเอาเอียงกระดอกกระเดีย
ใส่ย่างข้อหมูย่างนี่หมด
พุ่นล่ะใส่ย่างข้อหมูย่าง เบิ่งเบิ่งเบิ่งเป็นแต่แซ่บปะเอา อุ้ย ลงลงทุนฮ้อนได้นี่มาทายไกลๆเลยนี่ ลงฉันลงทุนฮ้อนนะ ใส่เบิ่งทางผีก็ได้เป็นแต่แซ่บบ่ทางผี เป็นแต่แซ่บบ่เป็นแต่แซ่บบ่ เอาเอาซ้ำนี่ล่ะโทรศัพท์สิใหม่อุ้ย